สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ เราหมุนพบเจอกันแล้วนะครับ วันนี้ใน EP ที่ 756 นะครับ 756 แล้วนะครับ มีพระสวยๆนะครับ 27 รายการมานำเสนอนะครับ 23 รายการแรกก็องค์ละ 200 บาท 24 25 26 27 รายการพิเศษรายการละ 300 บาท ทุกรายการส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับ นี่เลย add ไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ บ้านมุงพระเครื่องลายชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOORAM2 นะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับตี 4 late ยังไงก็ไม่เกินตี 5ส่งของของทุกๆวันนะครับ ไม่มีวันหยุดไม่มี วันนักขัตฤกษ์อะไรสักอย่างนะครับ ถ้าไลฟ์ก็คือส่งได้ทุกวันนะครับ เริ่มรายการที่1นะครับของ EP ที่756นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเก่านะครับ มีค่ากุ ไม่ทราบว่าเป็นกุไหนอะไรยังไงนะครับเนี่ย แต่เนื้อดีจังเลยนะครับนี่นะ เนื้อปึ๊กเลย มีค่ากุนะครับ เป็นรายการที่1นะครับ รายการที่2ก็ยังเป็นพระสมเด็จเหมือนเดิมนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับ มีกระเทาะมุมนะครับนี่ เนื้อค่อนข้างปึกนะครับ แก่งเลยนะครับครั้งนี้เนื้อแก่งเลยเป็นรายการที่2นะครับ รายการที่3ก็ยังเป็นพระสมเด็จอยู่นะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ เนื้อค่อนข้างจัดนะครับ มีหักมุมนะครับ หักปลายข้างหนึ่งนะครับ ชนกาวไว้นะครับ พระเหมือนเคยถักลวดมานะครับ มีลายนะครับ พระชำรุดมุมนี้นะครับ แต่เขาต่อกาวไว้นะครับ เป็นรายการที่3รายการที่4ก็เป็นพระนะครับ สมเด็จหลวงพ่อพรหมนะครับ เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นสมเด็จแต่ว่าค่อนข้างจะช้ำนะครับ เป็นสองหน้านะครับ สมเด็จหลังระฆังนะครับ ระฆังใหญ่นะครับ เป็นรายการที่4สภาพผ่านการใช้นะครับ รายการที่5ก็เป็นพระ สมเด็จนะครับ วัดเกตนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงมีกระเทาะเก่านะครับ เนื้อค่อนข้างจัดนะครับ ออกกระดูกกระดูกนิดๆนะครับ เป็นรายการที่5นะครับ รายการที่6เลี่ยมกรอบเดิมมานะครับ เป็นกรอบแปะตังนะครับ เป็นพระศิวลีนะครับ มียันแบบนี้นะครับ ด้านหลังมีเขียนนะเดี๋ยวผมอ่านให้นะครับ เป็นศิวลีนะครับ เขียนว่า วัดบุญรอดนะครับ ธรรมารามนะครับกทมนะครับเขียนว่างั้น บุญรอดธรรมารามนะครับไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เป็นโสลีรูปไข่นะครับเนื้อผงพุทธคุณเลยนะครับเลี่ยมกรอบโบราณมานะครับแปะตังนะครับรายการที่6รายการที่7เป็นพระกุนะครับ เป็นพระกุเนื้อดินนะครับเป็นนางพญาพิมพ์นางนะครับ แต่พระ สภาพผ่านการใช้นะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ หรือว่าเป็นเกจิท่านใดนี่ไม่ทราบนะครับ พระดูการตัดเป็นโบราณดีนะครับ รายการที่7รายการที่8เป็นพระขุนแผนเนื้อผงนะครับเนื้อออกกระดูกดีนะครับแต่ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เป็นรายการที่8นะครับ รายการที่9เป็นพระขุนแผนผงพายกุมารนะครับพระนี่เนื้อออกเขียวนะครับมีผงพุทธคุณโรยนะครับด้านหลังมีตะกรุด2ดอกนะครับหลังยัน5นะครับเป็นรายการที่9นะครับ รายการที่10เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นคล้ายๆหล่อฉีดนะครับองค์ค่อนข้างโตนิดนึงนะครับ ไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับแต่ว่าหล่อได้ดีนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับหน้าตักนะครับอยู่ที่2เซนนะครับสูงอยู่ที่1นิ้วนะครับองค์ค่อนข้างโตนิดนึงนะครับเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นพระ หลวงปู่ทวดนะครับมียุบไปตรงหน้านิดนึงนะครับเป็นพิมพ์กักไม่ขีดแต่เป็นพิมพ์ขนาดเล็กนะครับหลังสถูปนะครับอันนี้จะองค์เล็กกว่าปีที่ว่า อันนั้นองค์ใหญ่นะที่ว่าเล่นเป็นปี97อันนี้ไม่ทราบนะครับอันนี้อยู่ที่ประมาณส่วนสูงนะครับอยู่ที่นิ้วเศษๆนะครับความกว้างอยู่ที่1นิ้วนะครับ เป็นพิมพ์กักไม่ขีดแต่เป็นพิมพ์เล็กนะครับไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับ แต่เนื้อดีนะครับแต่ว่าพระ ด้านหน้ามีรอย อะไรทับนะมีรอยยุบลงไปนิดนึงนะครับ เป็นรายการที่11รายการที่12เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญฝาบาทนะครับเป็นเหรียญฝาบาทมีไก่นะครับรูปไก่หันข้างนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับวัดหลายพัฒนานะครับจังหวัดพะเยานะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะครับเป็นรายการที่12นะครับ เป็นรูปไก่สวยดีนะครับ รายการที่13เป็นเหรียญจอบนะครับเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับแต่ค่อนข้างจะช้ำนะครับมีทะลุนะครับเป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นรายการที่13นะครับ เป็นรายการที่13นะครับ รายการที่14เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับสภาพผ่านการใช้นะครับเป็นทองแดงรมดำนะครับเป็นรายการที่14นะครับ รายการที่15เป็นเหรียญเล็กนะครับเหรียญกระดุมนะครับเป็นเหรียญกระดุมนะครับพระอาจารย์มั่นนะครับเป็นเหรียญกลมแบบนี้นะครับสกลนครนะครับวัดป่าสุทธาวาสนะครับเขียนว่างั้นนะครับเป็นอัปปากาชุบนิกเกิลนะครับ สวยๆเลยนะครับแต่เป็นเหรียญเล็กนะครับเหรียญเล็กนะรายการที่15นะครับ ใช่ครับเป็นอัปปากาชุบนิกเกิลนะ เหรียญเท่าเหรียญสลึงนะครับเนี่ย เล็กดีนะครับรายการที่16เป็น แม่โพศพนะครับเป็นพระแม่โพศพแบบนี้นะครับวัดบางละกำนะครับ หลวงพ่อแขกนะครับเป็นเกจิ ทางพิษณุโลกบางละกำนะครับปี57นะครับอันนี้เป็นเนื้อเบาๆนี่เขาเรียกว่าเนื้อปีกเครื่องบินนะครับเป็นรายการที่16นะครับแม่โพศพหลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์นี่นะครับนี่ รายการที่16รายการที่17เป็นเหรียญนั่งบัลลังก์นะครับเหรียญนั่งบัลลังก์ร5นะครับ ใส่ชุดมีภาษาจีนแบบนี้นะครับนี่ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะครับ วัดป่าชัยรังสีนะครับสมุทรสาครนะครับปี35สวยๆนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับเหรียญทองแดงนะครับรายการที่17รายการที่18เป็นเหรียญฝาบาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับสองหน้านะครับน่าจะเป็นปี1กว่า2กว่าหรืออะไรประมาณนี้นะครับแต่เป็นเหรียญ2หน้านะครับผม ไม่ทราบปีแน่นอนนะครับแต่ว่า2หน้าแบบนี้มีสร้างยุคหลังเยอะนะครับปีพ.ศ. 2512 ก็มีนะครับ เอาว่านี้ไม่รู้ปีนะครับจะเป็น เหรียญฝาบาทนะครับ รายการที่18รายการที่19เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับเป็นสีสันเนื้อหาแบบนี้ก็ ปิดไปบ่อยนะครับ อันนี้เป็นปี13วัดช้างให้นะครับเป็นเนื้อดินลงรักนะครับ หลวงปู่ทวดปี13วัดช้างให้นะครับอันนี้นะครับ รายการที่19รายการที่20เป็นนางกวักนะครับ เป็นนางกวักนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ นั่งแบบนี้เลยนะครับ หล่อสวยๆเลยนะครับเป็นรายการที่20นะครับ รายการที่21เป็นพระลีลายืนนะครับสองหน้าชินเขียวนะครับเป็นพระลีลายืนสองหน้าชินเขียวนะครับไม่ทราบกุนะครับ ชิ้นเขียวนะครับชิ้นเขียว รายการที่11นะครับลีลารายการที่22เป็นพระกล่องนะครับเขียนว่าวัดพระนอนสุพรรณบุรีอุทยานมัจฉานะครับพระอาจารย์บุญนะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นรูปหล่อทองแดงนะครับลมดำนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นพระพุทธนะครับพระพุทธทรงเชียงแสนนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับมียันมีกิ่งที่ก้นนะครับอุดกิ่งนะครับเป็นพระสายสุพรรณนะครับ องค์ก็ขนาดห้อยคอนะครับ อุทยานมัจฉานะครับวัดพระนอนสุพรรณบุรีนะครับมาพร้อมกล่องเลยนะครับ รายการที่22รายการที่23ก็เป็นพระกล่องนะครับ อันนี้เขียนว่า พระนครศรีธรรมราชนะครับปี23นะครับเป็นพิมพ์ชินราชนะครับ ท่าเรือนะครับในงานสมโภช พระบรมธาตุนะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับแต่เนื้อพระเป็นพิมพ์ชินราชกุท่าเรือนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับออกผงน้ำมันนะครับผมว่าน่าจะเป็นพิธีใหญ่สวยๆนะครับมากล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับ กล่องเป็นกล่องกำมะหยี่นะครับองค์เท่ากุท่าเรือเลยนะครับค่อนข้างโตนะครับ กล่องเป็นแบบนี้นะครับเป็นรายการที่23ครบ23รายการนี้องค์ละ200บาทนะครับส่งฟรีมีปลายทางนะครับ24 25 26 27เป็นรายการพิเศษรายการองค์ละ300บาทนะครับพร้อมส่งทั้งหมดนะครับเริ่มรายการที่24เลยนะครับเดี๋ยวดึงมานิดนึง อันนี้เป็นพระองค์ใหญ่นะครับเป็นพระสามองค์ค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ผมว่าเป็นเกจินะครับเพราะด้านหลังมีจานนะครับส่วนสูงนะครับอยู่ที่4นิ้วเลยนะครับ ประมาณ4นิ้วขาด ไม่ขาดนะครับเนี่ยประมาณนั้นนะครับ4นิ้วนิดหน่อยนะครับ ขาดนิดหน่อย4นิ้วนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ3นิ้วนะครับสูง4นิ้วกว้าง3นิ้วเป็นพระสามนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับมีลามีคาบปวกมีจานหลัง3ตัวแบบนี้นะครับเป็นจาน เนื้อดินไว้ข้างหลังอย่างนี้นะครับเป็นรายการที่24 300บาทนะครับ สูงนะครับสูง3นิ้วกว้างสูง4นิ้วนะครับกว้าง3นิ้วนะครับองค์ค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นขนาดบูชานะผมว่ารายการที่24รายการที่25ก็300บาทนะครับ เป็นพระล่วงยืนอุ้มบาทชินเขียวนะครับสูง2นิ้วกว่านะครับ อยู่ในกรอบสเตนเลสแบบนี้นะครับ300บาทนะครับสูงอยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณ2นิ้วเศษๆนะครับ โอ้3นิ้วเลยนะครับนี่ไม่2นิ้วเศษนะครับ3นิ้วเลย สวยๆเลยนะครับรายการที่25 300 บาทนะครับรายการที่26เป็นโสธรนะครับแต่เป็นงาน เขียนว่าที่ระลึกงานพระราชทานเพลิงศพยอดรักสลักใจนะครับเผื่อท่านใดเป็น FC ท่านเนาะ นี่ ในวันที่25พฤศจิกายน2551นะครับเป็นหลวงพ่อทันใจนะครับอยู่ในกล่องแบบนี้คงจะเป็นที่ระลึกในงานคนที่ไปร่วมงานนะครับนี่ แบบนะครับกล่องจะ ออกยากนิดนึงเหมือนกับว่าเป็นหลวงพ่อทันใจนะครับ แล้วเขา เหมือนกับว่าแจกคนไปร่วมงานมากกว่านี้นะครับเป็นหลวงพ่อทันใจแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อผงลงทองนะครับลงสีนะครับด้านหลังเป็นองค์จตุคามนะครับเป็นรายการที่26งานร่วมยอดรักสลักใจนะครับนี่300 บาทนะครับพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่26นะครับ รายการที่27เป็นรายการสุดท้าย อันนี้เป็นพระกุเนื้อดินนะครับผมเคยลงไปครั้งหนึ่งนะครับ แต่ผมเห็นว่าเก่าดีอันนี้ผมเอามาลงใหม่อีกรอบนะครับไม่ทราบกุนะครับ300 บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบ27รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ